สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูเด็ดมาแนะนำนะคะ ก็คือหมี่ผัดรสเด็ดโบราณของพี่การนี่เองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปหั่นขึ้นฉ่ายก่อนเลยค่ะนะคะ หั่นขึ้นฉ่ายล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพี่การก็หั่นนะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่า วันนี้เครื่องปรุงจะเยอะสักหน่อยแต่รับรองความอร่อยค่ะเพื่อนๆนะคะ พักเอาไว้แล้วเราก็ไปหั่นหอมนะคะ เพื่อที่จะทำการสับนะคะ เราหั่นเล็กๆเล็กๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะสับ พี่การใช้เป็นหอมแดงไทยนะคะ เพื่อนๆ เวลาผัดจะได้หอมค่ะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ไปลองทำดูได้เลย เมนูนี้พี่การรับรองความเด็ดอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการสับนะคะ สับหอมแดงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะเพื่อนๆนะคะ เราต้องเตรียมวัตถุดิบให้เสร็จสับเรียบร้อยเวลาผัดจะได้รวดเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็หั่นเต้าหู้เหลืองค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เพื่อนๆจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้ตามแต่สะดวกเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่การก็จะเอาไปทอดค่ะ แต่วันนี้พี่การหั่นชิ้นใหญ่ค่ะ นะคะ ค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะเพื่อนๆ ค่ะ หั่น เอ่อเต้าหู้เหลืองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ ชิ้นใหญ่ๆจะได้ทานแบบจุกๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อเป็นเนื้อ นี่ค่ะ ใส่สองก้อนเลยวันนี้ เพื่อนๆชอบเต้าหู้จะใส่เพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำการตีไข่ค่ะนะคะ วันนี้พี่การใช้ไข่เจ็ดฟอง เพื่อนๆจะเพิ่มหรือลดก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แต่พี่การจะเอาไว้โรยหน้านะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีนะคะ กุ้งแห้ง เต้าหู้เหลือง หอมแดง เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวนี่ใช้เป็นเม็ดนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บ ซอสดำหวาน พริกป่น แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยพี่การก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วเราก็ทำการเจียวไข่ก่อนเลยค่ะ นะคะ เวลาเราไปผัดหมี่ เราใส่ไปในกับหมี่จะได้ไม่เละนะคะ เจียวไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อน วันนี้พี่การจะผัดด้วยกระทะเทฟลอนนะคะเพื่อนๆ ไข่สุกสับเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอ่อทอดเต้าหู้เหลืองของเรานะคะ ใส่เต้าหู้เหลืองไปเลย ทำการทอดนะคะ เอ่อถ้าเพื่อนๆชอบนิ่มๆเราก็ไม่ต้องทอดให้กรอบมากนะคะเอาเอาพอดีพอดีก็ได้ค่ะนะคะเวลาเราทานจะได้ไม่แข็งนะคะเพื่อนๆ พอสุกได้ที่แล้วนะคะพี่การก็จะใส่กระชอนพักไว้นะคะใส่ที่ตักพักเอาไว้ก่อนนะคะให้เสด็จต่อไปก็ทอดกุ้งแห้งค่ะเพื่อนๆ ทอดพอกรอบๆเสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทำการผัดได้เลยนะคะเอาหอมแดงที่เราสับไว้เจียวให้เหลืองหอมนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็ตามด้วยน้ำส้มมะขามเปียกใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บของเรานะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นน้ำตาลปี๊บแท้นะคะไม่ผสมน้ำตาลทรายค่ะ ซื้อมาจากอัมพวาเลยนะคะเพื่อนๆตามด้วยเอ่อเต้าเจี้ยวเม็ดของเรานะคะแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยค่ะทำการผัดนะคะแล้วก็เด็ดของพี่การก็คือใส่พริกป่นลงไปด้วยค่ะ และแต่เพื่อนๆนะคะ ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ นะคะแล้วก็ใส่หมี่ลงไปเลยค่ะทำการผัดนะคะให้แห้ง ก็ตามด้วยกุ้งแห้ง แล้วก็เต้าหู้ที่เราทอดไว้เมื่อครู่นะคะทำการใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยเนี่ยเวลาผัดจะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาแห้งแล้วจะอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามด้วยไข่ที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่การเหลือไว้นิดหน่อยนะไว้แต่งหน้านะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะโรยด้วยขึ้นช่ายค่ะเพื่อนๆแล้วก็ถั่วงอกนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหน่าทานมากๆเลยเนี่ย ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะเพื่อนๆทานได้เลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่จานนะคะ เสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยแหละค่ะเมนูเด็ดๆของพี่การลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆทำขายก็ได้นะคะ ค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะผัดหมี่รสเด็ดโบราณของพี่การน่าทานไหมคะสวัสดีค่ะ